เรื่องกันละ วนปูกัน เชิญปูตาปูพุ่มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองเด้อ มื้อนี้ลูกหลานได้หาผ้าขาวผ้าป่ามาถวายปู่ ไม่หอดเหล่าเสียพอกปู่เพิ่นนำถวาย บ่เคยเห็นจักเที่ย
ครับผม
ค่ะสมัยเก่าเพิ่นสั่นเพิ่นว่าสมัยืเก่าเพิ่นกินแบบนี้เพิ่นเพิ่นถวาย
อ ม
ของคนที่อยู่จากอยู่ไสก็อยู่บ้านหนองบูบ่
อืม อืม
อืมนั่นล่ะเพิ่นรวมถวายน้ำปูว่าซั่น
มีแก้ว ปลาร้าบ้านเฮาบ่ค่ะแม่ครู
มีหลายอย่างอัญเชิญเด้อปู่เด้ออาหารบ้านเฮาอาหารอีสาน มี มีเปียงอันปลาเค็ง
โอเค
แล้วก็มีซุปเห็ดบ่ฮึซุปอิหยังซุปเห็ดเออป่นกบ
ก้นกบเกียบ้านอา
<laughs>
ซุปเห็ด เออป่นกบสมผักเสียนปลาที่โทษทั้ง
ต้ม
อืม
ข้อหมูย่างบ่ว่าง เออ
อืม
เออแล้วก็มีดักแด้แล้วก็
แล้วก็ มีตัวอะไรคะน่ะ
มีเจียวดักดักแด้ดักแด้
ดูในถ้วยน่ะ
ดักแด้
ดักแด้
รถด่วน
รถด่วนเออใช่
ไข่ ไข่สมไข่ปลา
<laughs>
เออแล้วก็มีน้ำเต้าหู้แล้วปูเคยกินบ่ยะมันค่าคอเด้อเม็ด
อืม เม็ดเอ่อแมงลักบ่ <laughs> เออเออเป็นหยังเป็นสิว่าเลยเจ้
เออเคยกินว่ามีหันเม็ดเลยว่าได้ปูก็ได้
เออ อืมเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะอาหารการกินมื้อเป็นตาแซ่บ
อืม
ทาง เอฟ ซี เพิ่นฝากมา
โอ้ค่ะ
ให้เอกจัดถวายให้ว่าซั่นทั้งเอกทั้งวันนั่นล่ะ
ครับผม
เขาก็เลยเรียนไปซื้อให้นั่นล่ะเพิ่นฝาก ฝากจัดให้ได้เด้อฝาก ขาผ้าขาวผ้าป่าให้ปู่ได้เด้อว่าซั่นนั่นล่ะ
ครับผมเนาะ
อ๋อ
ฝากกระจัดให้ปูเรียบร้อย
ตามนั้น
เออจัดให้เรียบร้อย
เลยนะครับเด้อ
ครับผม
ที่เพิ่นรวมถวายมาลูกหลานจัดให้ปู่ก็ต้องจัดให้ลูกหลานคือกัน
อืม
ลูกหลานจัดให้ดีหลายแต่งให้อยู่ให้
อืม
จัดเสียให้ปูเลย
กินดีนะ อืมมีทุกอย่างนะ
อืม
ตามสบายปู่ตามสบายเด้ออันเชิญ เราสิว่ามานั่งมาเบิ่งหยังก็ดอกกินบ่ได้แล้ว
เห็นห้องว่าน้าหลังว่าตาละ
ตาไล่ไปเลยปู
เอาอะไรมาให้พ่อฉัน ว่าแดงครึ่งครึ่งว่าแดงครึ่งครึ่ง
เสือใหญ่ปู
เสียงไงจังไรว่าตรงน้อยๆพ่อเห็นตรงน้อยๆ นั่นแหละเขาว่าเมาน่ะ
อืม
เห็นเสียงโตทอแมวคนนี้
อืม
ว่ามันธรรมดา
แมวหน่อยปู
อืม
เป็นแมวหน่อย
เห็นช้างว่ามันหนูพี่น้องเออ
อืม
ตาลาย ขณะนี้กำลังจะตาลาย ได้จัดยวดจัดยวดจัดยวดจัดเขาเอาข้างข้างว่าว่า ใครชมพักเสียงเข้าไป ป้าที่ท้อ คุยกับอ้อนกบ
อืม
มันคือแค่แข็งโตโกเลยจ้ะ
แซ่บบ่ปู
มันก็แค่ถัดตัว ผู้ใดว่าบ่แค่
ข้าแขวว่าล่ะปู
บ่ค่าบ่ค่า
เด้
เรียรู้เรีย
เรียนเรียน
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเตะเข้าโกเลย
อืม โอ้
เจ๊เขา
เตะเข้าโกเลย
<laughs>
ไม่มีปัญหามีแค่ถังเล่นก็ได้
อืม
หาปลาขาว
เรียรู้แต่คือเก่าตัว
หาปลาขาวบ่มีปูมื้อนี้เขาบ่ปิ้ง
หาปลาขาวว่าได้กินปลาเข็งแท่งก็ได้
จ้า
ครับผม
เออว่าไม่นะ เพราะว่ามันชื่อปลาเหมือนกัน ไม่มาค่ะ
จ้าปู
ครับ
มีปลาเข็งกี่ตัวสงสัยมีสามตัว
อืม
ปลาเข็งสามตัว ไม่ปลาเข็งสามตัวอยู่ หาปลาขาวว่าจะเอาปลาขาวท้องไข่มาให้กินนั่นแหละว่ากัน เออกินปลาเข็งท้องไข่ก็ได้ดอก ข้าวแป้งพอกินได้ ถ้าว่าลูกหลานมาทำได้กินได้กินว่ากันอยากกินก็เอาไปกินทำให้ บ้างเดี๋ยวหันว่าอึดว่าอยาก แล้วดูแล้วกิน เออ ปลาก็ไม่ถามโต เครื่องดื่มมีเท่าไหร่พ่อเครื่องดื่มมีกี่กระถางมีสองกระถางอืม เอาสองกระถางไปเลย เครื่องดื่มก็เอาไปกินแล้วเด้อ
จ้า
เครื่องดื่มท้อง ปลาถาม เท่านั้นเองเรียบร้อย
อืมสองสาม
เท่านั้นแหละ
ปลาสามเครื่องดื่มสองเนาะปู
ไม่ได้ว่าไง แค่
สาม
แค่นั้น เมื่อไรว่าหนักว่าช้า
แล้วแรงเลยบ่ปู
ว่าให้ยังมาหนัก
อืม
แล้วแรงดูดิล่ะ
อืม
ไปแล้วถือว่าแล้วแรง กินท้องกระสัดเอาปลาไปแก้มสามตัว
ครับผม
มันก็อิ่มแอแร่ใช่ เทพค่ะนั่นว่าถือปากลูกอาหารถูกปากวันนี้ต้องให้รางวัล
อืม
รางวัลนั้นคืออะไร ก็ให้เอาปลาไปกินสามตัว นั่นตัวได้รางวัลมาบ่า
จ้า
ได้กินมาบ่าไม่ใช่ปลาถาม ปลาถามเครื่องดื่มทอง แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ต้องอธิบายให้มันยากเย็น ขี้ค้านบอก
ขี้ขันบอก
ที่ขานบอก แต่ว่าอิ่มแล้วที่พออิ่มแล้วที่
อืม
เอาไปกินแล้วเด้อ
ครับปู
ให้ลูกหลานไปกินแล้ว
ครับ
ให้อิ่มน้ำทำร้านกินแล้วจะไปตีกันเด้อล่ะ ตีแล้วห้ามเถียงกัน เออ กินเราเพราะว่ากินให้มันม้วนจะกินให้มันไห้นะมา
งามแรง
อืม
เขากินแล้วไห้เจ้าน้ำตาแล้วเท่ากินซะเด้อ
เย็น เย็น
เป็นเจ้าน้ำตาคุณนี่กินไปกินมาน้ำตาพังงาม
ยามมื้อแลง
อืม
ชึ่งไปนั่นบอกกินบอก
กินแล้วก็หายอะปู
มันบอกว่าแนวชึ่งหรอกินเรากินยานะกินให้มันแท้ กินให้มันออกห้องทองเงานี่กินให้มันกินข้าวแช่กันตัว กินให้มันม้วน ผู้ละคนกินแล้วตีกันว่ะ คือพอเอามาบ้านนี่ ตีกันไปตีกันมาผู้นึงอยู่ในคุกผู้นึงอยู่ในโรงพยาบาล
<laughs>
จังไหนจังหวะมวนจังไหนแม่นว่าถวายน้อยรอยลมเปลี่ยนชื่อว่าจังไหนก็
แม่นละแม่นละพอแม่น
เปลี่ยนชื่อว่าจั่งใด
ถวายน้อยรอยลมเปลี่ยนชื่อว่าจังไหนก็
อืมเปลี่ยนไว้จังไดล่ะปู่
ไปเปลี่ยนชื่อ
ไปเปลี่ยนชื่อไป
บ่ทันได้เปลี่ยนอยู่
นี่ว่ามันไปรักเปลี่ยนแล้วไปรักเปลี่ยนถวายน้อยลอยลมเพิ่งจะเห็นหน้ามา
<laughs> อืม โอ้ย
ไปไสมาปู
ค่าน้ำมันไม่ได้ให้ทักที
โอ้ยมาให้เด้อปู่บัดนี้เด้อ
เมื่อนี้สงสัย
อืม
สงสัยอยู่สงสัยอยู่ว่า
ก็สิมาเบิกน้ำมันน้ำพอนี่แหละ
ถวายย่างไรย่างนานเป่าแค้นกับเป่าได้ ที่ไร่ไรนอนเผาเนาะ
<laughs>
นอนเผาเป่าแค้นกาบ่มวนพี่น้องเอ้ย จังทัน เป่าแค้นกับบ่ได้
ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดดได้เท่านี่แล้วพอเอ้ยอืม
เออ เกิดมาโดนไหนเนาะเกิดมาโดนมากระเถาเนาะเข้าเนาะ
<laughs>
ตามสังขารวาระสังขารเอา
อืม
สังขารไม่เที่ยงอันนี้จังไม่เที่ยงอันนี้จังว่าเที่ยงแท้ไปไปเยอะว่าเท่า คนเกิดมาแล้วก็เท่าเนื้อก็เหี่ยวหนังก็ยาน การเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมือ
เอ้ยว่าม่วนแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ว่าคักมากแน่ ว่าคักมากแน่ว่ามวนไปหนา
<laughs> อืม
แม่นว่ะ
ครับ
เออเขาลองดูว่าจังไหนมามวนตอนเท่า มันกับมวนตอนไหนมันกับมวนได้หมดนั่นแหละ
ครับ
ตอนเล็กน้อยกับมวนได้ตอนเท่ากับมวนได้คือกันแต่ว่าตอนเขาลงเน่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 เพลงสุดท้ายไม่เอานะพ่อไม่ชอบ
<laughs>
เพลงสุดท้ายว่าชอบ ผู้ใดแต่ว่ามาคือกันนั่นแหละ
อืม
เพลงสุดท้ายเนาะ
ครับ
ผู้ใดได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมา ให้มาจอดรถ
อืม
เห็นไหมที่จอดรถพ่อน่ะ
เห็นแล้วปู
ที่จอดรถเห็นไหม อาจารย์ถวายน้อยลอยลงได้ต่อทีโหล
ได้จอดแล้วได้พอ
ได้ต่อทีโหล
จอดที่โลไหม
โอ้ยได้จอดที่โลคนบางที
ได้ต่อทีโหล
<laughs> เขาจอดเบิดแล้วเขาจอดที่โล
ว่าได้ต่อทีนึง
โอ้
เขามาหาเฮงตองก่อนหมู
โอ
อืม้
ตองก่อนหมู คันแรก คันแรกของมหาเฮง
อืม
จอดก่อนเพื่อน จอดก่อนเพื่อน
อืม
พอว่าเราเอียงเราเอียงจังได้เขามาเข้ามือนะ ต้องจอดก่อนหมู่ตัว
<laughs>
ของถวายน้อยลอยลงเที่ยวออกเที่ยวเข้าต้องให้คันที่โด
โอ้โห
เป็นคันที่โด
โอ้ยบาดนี้สิมาทุกมื้อแล้วแต่ละบาทนี้
เออเป็นคันที่โดไปเลย
คันที่โหล
<laughs> บาทสิมาจอง
เดี๋ยวจะรับพิจารณา เออ
สิมาจอง
ว่าจะได้จอดวันที่เท่าไหร่
มาจองก่อนหมู่เด้อบาดนี้พอเอ้ย
เออเมื่อหน้าจังว่ากัน เมื่อนี้ให้มาหาเฮงก่อน
<laughs> โอ้
ให้มาหาเฮงจอดก่อน
ย
มาหาเฮงจอดก่อนเพื่อนค่าเท่าไหร่ล่ะพ่อเอาเท่าเก้าบ่เท่าเอาแล้วชิบเก้าเท่าเอาแล้วชิบเก้าเขาอย่างว่า
โอ้
อืม
เอายี่สิบเอายี่สิบเอายี่สิบ
อืม
ยี่สิบ
บ่ขึ้นบ่ลงบ่ขึ้นบ่ลงบ่ขึ้นบ่ลงบ่ลงบ่ขึ้นบ่ลงบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ลง
โอ้เอายี่สิบบาท
มูจักบ่ ชิบเก้าตาทีข้านทอน
ครับผม
อืม
ยี่สิบเอ็ดตาทีข้าน
อืม
โต๊ะหาเหรียญคือเขา
อืม
จกหาเหรียญอีกแล้ว
อืม
เอาเอายี่สิบตรงๆไปเลย ให้มันได้วัดหัวให้มันได้วัดหัวอืม
อืม เอายี่สิบบาทติดต่อบัดนี้อืม
แม่บอกค่ะ เอายี่สิบให้มันได้วัดหัวทำมังตอบรถกระดาษเนาะ ขั้นบาวาตังทีบ้านกับเราได้บังจอดรถกระดาษสิบเก้าบาทเอา เอา เอายี่สิบไปรถกันว่าทุกคนกับท่อนหายได้ท่อนหายได้บาทมันก็ได้ขี้ขี้นะ
อืม
ว่าถ้าปอดเนาะ
อืม
บ่สปอร์ตเลย
ช่วยถึงมีขั้นถ้าปอด ถ้าปอดไปยี่สิบบาท ขั้นว่ายี่สิบเอ็ดบาทเออ กับข้านหาเหรียญ
อืม
ยังไงแม่นมามาหาให้
ครับผม
ยังไงกว่า
อืม
เอามาให้ใครก็ที่แรกเราที่หายี่สิบ
อืม
อืม
เอายี่สิบไปเลยเอายี่สิบไปเลยว่าฉันเอายี่สิบเอายี่สิบฉันกว่านะ
ครับ
ลงตัวดีเอา บักเขียนเอกเขียนไปไว้แล้ว
ครับ
ที่จอดรถขอเบอร์ที่ปากขาวในราคาชาวบาท
โอ้
<laughs>
เอาคือว่ายี่สิบสันพอเมื่อกี้นี่
ชาวบาท ชาวบาทแปลว่ายี่สิบ
เออ
เด้โอ้
รู้จักบอ
คนบ่รู้จัก
โอ้โอ้
ภาษาต่างประเทศเขาเขาว่าอย่างนี้เอง
โอ้ภาษาต่างประเทศติพอ
ภาษาเพื่อนบ้านเขาว่าชาวบาท ชื่อหยังกินกับอิ่มได้
อืม
ชาวบาท
เช้าบาท
เขาว่าจังทันได้อืม
เช้าคือยี่สิบนะครับ
เออภาษา ภาษาอีสานวันละคำ อีนั่งเราเกียงมาว่าบอกคือว่าไม่เสียง
อืม กำลังฟังอยู่ปู
อ๋อจะเล่าหนักแล้วว่าไม่บอกเสียงเอง
ได้มองดีครับแต่มื้อนี้แม่ปู
เออบางเสียงเอง
เขาจัดไปให้แล้วมองนี้
บางเสียงเอง ฟังพอดีแล้วหาวว้าวมาเสียงหาวไปตาด้านแท้ หาวยังมาอ้าปากกว้างแท้ ป้าจะกินหมูอะไรตัวนึงว่า
อืม
เสียงหาว เอาไปตาด้าน แต่เสียงโกงกับพ่อแห้งแล้ว
อืม
อืม
ผู้ใดผู้ใดผู้รักคนผัวกับแม่นอนน้ำกันกันยังว่า อยากได้เสียงโกงกันไป
อืม
ผัวกับว่าเมียเมียกับว่าผัว
ครับผม
ที่แท้มันพ่อปัดกันนั่นแหละพ่ออะไรนี่เออ
<laughs>
หันจะของตื่นขึ้นมาแต่มันเกิดเสียงดังแล้วอยากได้ว่าทันว่าเอ้าคือเมียว่าให้ผัวเนี่ย
เออ
ไปที่เวลาเมียนอนหลับ เขาผัวเขาว่าโอ๊ยทำไมโกนนักกระดอกกระยาหูเพียมาพ่อไง
เออ
หูเมียมาพ่อเสียงเมียโกน
<laughs>
ต่างคนต่างโกนโกนขนาดยังโกนไปโกนมาทั้งอาทิตย์ดัง
อ่า
โกนแห้งคักเอวดีเจ๊พวกโกน พอไปฟังอะไรจากรายใหญ่
อืม
เสียงโกน โกนแห้ง ว่าว่าผัวว่าเมียพ่วงได้กันทอดได้กัน พ่อปันกันนั่นแหละพ่อว่า ขั้นบ่เชียเอาไปอัดเสียงไว้แล้ว น้ำกลางคืนนั่นนะทั้งผัวทั้งเมียนั่นนะ
มันสิโกนสนั่นเมืองบ่ล่ะ
ผู้ใดที่โกนดังก็กัน
มันสิโกนสนั่นเมืองบ่ล่ะปู่
มันมันจะไม่ได้เถียงกัน
อืม
เออไปฟังรอบมึงอย่าเอามาเปิดเบิ้งมา ผู้ใดโกนครับก็กันว่าทาง เพิ่งนั่งคนอยากได้แล้วกูไปนอนทางนอกหรอกว่าทาง กูไปนอนทางนอกหรอกกูคงไว้อีนี่ว่ากัน ว่าคักมาแน่แท้ ว่าคักมาแน่เป็นเมื่อบ้านเป็นเมื่อเมืองนี่ เป็นเมื่อทุกครอบครัวกันทั้งหมด ว่าโกนคักไป ขั้นว่าอยากให้โกนกับพิษดังไปก็ตายเท่านั้นตัว เอาว่ากลับไปบ้านเก่าเมืองหลังท่านกู
เออ
แม่นว่าท่าน
ครับ
โกนได้ตามสบายใจบาดรุ่ง เฮ็ดบ้านเขาเราหลังท่านเด้อ
อืม
มันอยากได้กันโกน ผู้ใดว่าโกนผมไปนอนนอกบ้าน ผู้ใดโกนนั่นในห้องแอร์ครับ
คันเฮ็ดบ้านคนละหลังก็สิบ่มีเลขมีเลขที่สองบ้านบ่ปู่
เสียงโกน เสียงโกนกลับมาบ่ปู่
เสียงโกน
อืม
เออ
ยังระบาดนี่
โกนมาจังที ไม่ได้ใจขาดเขาหนัง
อืม
มาว่าต่างค่ะ
จ้า
โกนจังไดก็ปู่เมื่อกี้นี่ฟังบ่คักแหม
ไปยังจังถือว่าอะไรไม่นะ
โกน
บ่ได้ยินคักแหม
เพราะจังไรถามว่าอะไรไม่จังไรกับ
เพิ่นเพิ่นเมื่อกี้นี่แหม
จ้าปู่
เออ อยากฟังเสียงโกนหรือเปล่า ฟังเสียงผู้ยิ่งโกนมะ
เออ
อ
อยากฟังเสียงผู้ยิ่งโกนมะพ่อที่ถอนเสียงผู้ยิ่งโกนเสียงผู้ยิ่งโกนมาที่
ืม
อืม
โอ
อืม้ เป็นสนุก
ว่าดังแห้งนี่ ผู้ยิ่งโกนทั้งเกตมึงเด้อเมียผู้ใดนอน
เออ
อีนางนกเกียนมาจ้ะ มาจังที่แหม
โอ้
บ่มันเสียงผู้ชายโกนให้
อืม
อันนี้ผู้ยิ่งโกน
อืม
ว่าเขาก็เกินมวนเนาะ เสียงโกนว่าดังแห้งนะว่า
อืม
เสียงน้อยน้อย
อืม
เสียงผู้ยิ่งโกน
โกน
มาน่าเกลียดคือเสียงแบบคุณทึ่งโกนนี่
เออ
อืม
อืม
มักคุณทึ่งโกนหรอก
อืม
เออ
มันผิดกันไหมผู้ชายกับผู้หญิงโกนื
อ ม
เออ
ผิดกันมามาหาให้
ผิดกันอยู่ปัว
เอ้ามาหาแห้งกับสิโกนแห้งคือกันนะ
โอ้
เบิ้งจังผู้ชาย บ้าข้อมันไงดิ
ครับผม
จังผู้นี้ ผู้รักคนดันจะนำได้ไง กงจะนำได้ไงกับมีได้อีร่างน้ำหน่อย
อืม
ทักมาไหน ถอนเสียงโกงเขา
ปวนหอมมาแต่ละปู
โกนไปเรื่อยๆ จนกว่าพ่อจะพิจารณา โกนไปเรื่อยๆเสียงโกน เสียงโกนมาคือว่าจังทันพ่อผู้ชายกับผู้หญิงมันก็คล้ายๆกันนั่นละ เพียงแต่ว่ามันเสียงดังกว่าผู้ชายนะนะผู้หญิงมันเสียงว่าแห้ง
อืม ครับ
เสียงคอย โกนว่าคือกันกับยังว่า ไม่ได้สงสัยอีกว่าหวาน ผู้ใดสงสัยบอกว่า
กูนอันผู้ใดจะได้รางวัลล่ะปู
เสียงผัวกับเสียงเมียน่ะ
ครับผม
ปาทิโทปาทิโทมันแทงกันอีกแล้ว
อืม <laughs> ผู้ใดจะได้
เอาอีกแล้ว คิดเป็นการบ้านด่วน คิดเป็นการบ้านด่วน
<laughs>
ตอนนี้พ่อยังไม่เฉลย
โอ
ยังบ่เฉล้ย
ตอนนี้เป็นการบ้าน
ครับ
ครับผม
เสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิง คนไหนจะโกนชนะว่าฉันเดี๋ยวพ่อสิไปจอบเบิ่งสักกันหนึ่งเลย
อืม ครับผม
พ่อสิไปฟังเบิ่งพิจารณาชอบเบิ่งกัน พิจารณาชอบ สิไปเบิ่งตอนคนนอนหลับถ้าว่าใครดีแล้วผู้ใดโกงน่ะ ถ้าว่าเราขั้นผู้ใดว่าอยากให้พ่อจอบนั่งเมื่อคืน
เออ
ว่าต้องนอนตั้งใจนั่งอย่ามาเรื่องนั่งกับโกน ผู้หญิงนั่งโกน
อืม
อย่างคนไหนนิ่งนะ การปูไปจอบว่านอนหรอกว่านอนหรอกว่าฉันว่า
อืม
ฉันไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสิไปจอบดูมึงได้ สิไปจอบพิจารณาเบิ่งว่ายังโกนผู้ใดสิชนะ
ครับผม
เนาะเอาแข่งกันไป
อืม
ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ใดสิโกนมวนก็กัน
อืม
โกนมีขาละอืม เจ็บโกนก็มีความเสี่ยงคือกัน ว่ามันธรรมดา
แต่เวลานอนบ่ปู
เอ้าเวลาเวลานอนโกนก็มีความเสี่ยง เอาคือเขากับโกน ว่าไป ไอ้ที่ขานั่นแหละ ยังว่ามันมีความเสี่ยง
โอ้
ไม่ได้เสียงโกนมันจะน่าน้องหลัง เป็นไปทั่วที่เนาะ คนเฮา มาสังเกตว่าเปลี่ยนไปหลายเนาะเฒ่ามากกับเปลี่ยนไปหลายอืม เพียงโกนกับเปลี่ยนไปกันยังว่า
อืม
พ่อสิชอบบังอยู่หนึ่งล่ะ สิชอบบังมึงได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวพ่อสิตัดสินหนักมาอื่นนะแล้ว
ครับผม
เอาจังทันละ
ครับ
อ๋อครับผม
อ่ะเจ้าเด็กไม่แห้งไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานเจ้าขู่ทุกคนนะลูกเด้อ
สา
ให้กินอิ่มน้ำท้องบ้านให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมา
ธุ
ให้ไม่เงินเต็มบ้าน แต่ว่าหลานจะให้มันเต็มเมี่ยงแล้ววันวันนี้
<laughs>
เท่านั้นละ
ครับ
เอาพอหอมปากหอมคอก็พอ เดี๋ยวดื่มไม่แห้งไม่ถูกแล้ว
สาธุสาธุ
เอาลูกกินน้ำหมักผัก
เอา
เอา
ว่าที่เขาเก็บไว้ไปก่อน
แม่ก็นั่งรับปูเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นเย็นๆดีนะปู
ฟังเสียงก่อนหลายว่าไปจังทัน
เออ
ได้ลืมกินน้ำหมักผักที่ไปก็ได้ว่าท่านไหนไป
โอ้ยอยากลาพอได้กิน
ร่างโคตรมาก อ้าวคักไหน เออแทบเด้อ เออวันนี้ไปก็ได้วันนี้ได้กินแล้ว
เอาหกเลย
โอ้มันมันบ่เฮียบ่พอ
ไม่มีหก
ว่าไม่มีหกอยู่บ่
มันไม่มีหกมาเพราะว่ามันไม่เหี่ย
โอ้
เมื่อนี้มันไม่ได้เหี่ยเด้อ มันเหี่ยเป็นบางมือ
โอ้
มันหกเป็นบางมือบางเว้น คักไหมคักไหมอืม เอาเดี๋ยวดีไม่แห้งเดี๋ยวดีไม่แห้งก็ลูกเรา
สาธุสาธุ
ไม่มีหก
ครับผมเนาะตามนั้นครับผมสำหรับอ่าอ่า ช่วงค่ำๆเด่นๆแรงๆวันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะ สำหรับอ่า ล่าวหรือว่าน้อยนะครับเนาะ อ่า แปดสองสามพี่น้องเนาะ นะครับเพราะ อ่าวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่ง
แสดงว่าพับเมื่อกี้พับ
สำหรับอ่าเสียงโกนก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง อ่าเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชาย เสียงโกนบ่คือกันเลยครับเด้อ นะครับเนาะ ตามนั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ